สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง โดยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อนค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาความสนุกยามบ่ายกับสดๆ บทไม่มีแล้วนะครับ วันนี้พิเศษมากเลยนะฮะ เพราะว่าอยู่กับ 2 เต้าจาก MasterChef Celebrity ครับซีซั่น2ต้อนรับแกงส้มและปอนนพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้าอะไรนะครัวแมวยักษ์
ครับผมคนมายาครับ
กับเต้าเอลรอน
ครับผม
ได้ใช่ไหม
ได้ รอนนี่ยัง
พร้อมรอน
คนอื่นพูดอายน้อยหน่อยถ้าเราพูดเองอ่ะโคตรอายเลย
ถ้าคนที่เคยชิมแล้วก็ จะเบะปากหรือเปล่า
ต้องไปดูหน้าเชฟก่อน
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้จริงเค็มอย่างนั้นได้เลย เพราะว่าเชฟป้อมชมไม่หยุดเลย
ใช่
เคยไปเบื้องหลังและแอบถามว่าแต่ละคนเป็นยังไงเชฟป้อมชมหมดเลยนะว่าซีซั่นนี้คือทุกคนเก่งหมด
โอ้ขอบคุณเชฟป้อมมากครับขอบคุณจริงๆครับ
รสมือคือดีมาก
โอ้ครับชิมที่รสมือดี